อ่าในที่สุดผมก็หารถดีๆสวยๆมานำเสนอพี่ๆอีกแล้วนะครับ นานๆจะเข้ามาสักคัน คันนี้เป็น Vigo Champ ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็น VN Turbo ครับผม Turbo ผันแปร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า เรียกได้ว่าขับสนุกขับดี และก็ยังทนทานอีกด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันก่อนนะ สภาพตัวรถโดยรวมคือรถสวยครับผม อันนี้ผมคัดมาอย่างดีแล้ว ไม่มีชนหนักแน่นอน แต่ว่าอาจจะมีริ้วรอยกันการชนแบบแปะๆมาบ้าง ตามสภาพการใช้งาน ข้างหน้าเดิมข้างหลังเดิมน็อตไม่ขยับ นี่นะครับ ให้ดูก่อนเป็นไงครับ สวยไหมครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูข้างในดีกว่า คันนี้สตาร์ทง่ายครับ เครื่องฟิต นี่ สตาร์ทติดง่าย กระจกไฟฟ้า นี่ กระจกนี้ก็ขับออโต้ ไมล์แท้ครับผม ไมล์เพิ่งจะหนึ่งแสน หนึ่งแสนสองพัน หนึ่งแสน หนึ่งแสนสองพันสามสิบสี่ฮะ อันนี้ผมเพิ่งจะเอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา ใช้เชลครับ เชลอย่างดีเลยครับ นะครับ อันนี้เปลี่ยนมาแล้ว ไมล์แท้แน่นอนครับ เช็คศูนย์ได้เลย ผมโทรไปเช็คมาละ รับรองว่าไมล์แท้รถใช้น้อยคันนี้เป็น Smart cab cab เปิดได้นะฮะ เราดับเครื่องก่อนดีกว่า กุญแจรีโมท Smart cab เปิดได้ครับผม หน้าต่าง นี่ครับ รอยเดิมๆครับ ไม่มีการชนครับ เลขเครื่องกับเลขแชสซีตัวถัง ตรงตามในเล่มทุกอย่างครับ โอนผ่านเรียบร้อย ให้ดูท้ายนะครับ แม็กไลเนอร์ ของ Toyota เดิมๆ สวยงามครับผม ดูบนหลังคา หลังคาก็ เดิมๆสวยๆ ไม่มีบุบ ไม่มีบิด อันนี้เป็น เป็น อ่า เขาเรียกว่า พลาสติก ยางรองแม็กไลเนอร์ อ่า มันจะช่วยกันพวกสนิมอะไรพวกนี้ครับ เขาเจ้าของเดิมเขาใส่รองไว้ เนี่ย เจ้าของเดิมเขาก็กลัวเป็นสนิมอะไรพวกนี้ไง เขาเลยใส่ไว้ ถ้าไม่อยากได้ก็ถอดออกก็ได้ครับ ตัวสูง Prerunner มาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า นี่ครับในทะเบียน อันนี้เล่มทะเบียนครับผม ผมไปโอนออกเป็นชื่อของผมเองเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ อันนี้สำเนาของเจ้าของเดิม สำเนาเล่มทะเบียน เนี่ยครับ เจ้าของเดิม เจ้าของเดิมลำดับที่หนึ่งนะครับผม เจ้าของเดิมลำดับที่หนึ่ง รถปีสองพันสิบสาม ตอนแรกไอ้พวกป้ายภาษีพรบมันก็ขาด แต่ผมไปต่อใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว ผมเพิ่งต่อเมื่อวานนี้เองครับ เล่มคู่มือ ครบถ้วนครับผม นี่อันนี้คือใหม่ๆ ตอนออกจากโชว์รูมเลยครับ ครบ อันนี้พรบ ให้ดูนี่แล้วกัน เลขเม็ด เอ้ยไม่ใช่เม็ดอาร์ค โอ้แน่นมากครับ ไม่เคยแกะ โอ้ เนี่ยฮะ ดูเม็ดอาร์คต่างๆครับ อยู่ครบสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็ไม่ได้ดัดแปลงอะไรครับผม เดิมๆของมันเลยครับ ฝากระโปรง ฝากระโปรงเดิมครับผมไม่เลยไม่เคยชนนะ นี่โลโก้โตโยต้า ไอ้พวกรูน็อตซิลิโคนยังนิ่มครับผม ลาเบลยังอยู่ หัวน็อตไม่เคยขยับ ไม่เคยถอดทำสีครับ นี่ฮะ ให้ดูเลยครับ เพจก็เพจเดิมๆครับผม ไม่เคยถอด คานหน้า เดิมๆไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครับ เลขยังอยู่ รูต่างๆยังกลมครับ ไม่เคยไม่เคยผ่านการเคาะการทำสีมาก่อน นี่ผมให้ดูหัวน็อตต่างๆ เดิมทุกอย่าง เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เนี่ยฮะ เสียงเครื่องยนต์เดินเรียบปกติ ไม่มีสะดุด หม้อน้ำลมแรงมากครับ พัดลมหม้อน้ำ เรื่องความร้อนอะไรพวกนี้คือไม่มีปัญหาแน่นอน ขับทางไกลได้สบายๆ ดูมิติตัวรถดีครับเนี่ย สวยมากเลยมันไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ เดี๋ยวลองดูนะว่าควันดำไหม นะ ควันไม่ดำนะครับผม ใสกิ๊บ พอละ อืม จะรีวิวอะไรต่อดีเนาะ ไฟ ติดทุกดวง วิทยุก็ติดนะครับ แอร์เย็นมากเลยคันนี้
คุณสมชาย
เออก็ใส่ทั้งตัวเลยดีกว่าหมดเรื่องหมดราวครับนะฮะ
ก็แกป่วยไงก็ไปให้แกออกไป
อ้อ ลืมถ่ายอันนี้ให้ดู คันนี้มาพร้อมยางอะไหล่ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบครับนี่ ยางอะไหล่ยังอยู่เลย ทะเบียนผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เอง ผมโอนออกเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วครับ ท่านใดที่ซื้อไปไม่ต้องกังวลว่าคันนี้ จะโอนไม่ผ่าน หรือว่าติดเรื่องเอกสารใดๆ ผมเคลียร์ให้หมดแล้วครับ โอนง่าย ตรวจผ่านง่ายสบายมาก สำหรับ ท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับ ก็ ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง ห้าห้าหก สี่สี่เก้าเก้า ศูนย์หกสอง ห้าห้าหก สี่สี่เก้าเก้า ครับผม อันนี้เบอร์ผมเอง โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ส่วนท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัด ทางผมเองก็สามารถขับไปส่งให้ได้นะครับ ยังไงก็ลองติดต่อโทรมาคุยกันก่อนครับผม ส่วนรถก็ ลดได้อยู่ครับผม อยากจะให้มา สอบถามกัน โทรมาคุยกันก่อนได้ครับ ใครที่ซื้อไปใช้เองรับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ขับดีจริงๆนะครับคันนี้ นะฮะ ภาษีต่อมาเรียบร้อย แบตเตอรี่ ไฟยังแรงอยู่ครับ ใช้ได้อีกหลายปีเลยครับ คันนี้แอร์เย็นมากครับ เนี่ยผมเพิ่งสตาร์ท รอแป๊บหนึ่งก็เย็นฉ่ำละ วันที่ผมถ่ายคลิปเป็นวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคม ซึ่ง ตรงกับ หน้าร้อนของประเทศไทย ตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ด แดดกำลังร้อนได้ที่เลยครับ คาดว่าหลายคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าหน้าร้อนของประเทศไทยนั้น นั้นโหดร้ายเพียงใด แต่แอร์ของรถคันนี้ก็ยังเอาอยู่ครับผม นี่เพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้นี่เองจอดตากแดดด้วย แป๊บเดียวครับ เย็นสบายแล้ว คันนี้ อยากจะบอกว่าช่วงล่างแน่นมาก เครื่องก็ฟิต ช่วงล่างนี่คือแบบว่าแน่นแน่นจริงๆครับ เพราะว่าไมล์มันแค่จะ ไมล์มันแค่จะแสนนิดๆเองอะครับ แสนสองพัน ขับทางขรุขระ ไม่มีเสียงเลยครับผม ช่วงล่าง แน่นตึบ เข้าโค้งหนึบพวงมาลัย พวงมาลัยยังแน่นๆแข็งๆอยู่เลยฮะ โอเคครับผม ก็ ขอฝากคันนี้ไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกในใจนะครับ ถ้ายังไงก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามา ได้ตลอดเวลานะครับผม ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณนะครับ